สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าว สิงห์บุรีรัมย์มาเด้อครับอ่ามื้อนี้ก็ อาหารเย็นนะครับก็สิเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มีของหวานนำนะครับก็เป็นกล้วยอยู่ในสวนนะครับก็ อ่าพอได้กินนะครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มีหลายเมนูเด้นะครับอ่าลาบเหนียวนี่ก็ยังบ่ทันได้หมดนะพี่น้องก็กินได้อีกครับโอ้โหเฮ็ดมื้อเดียวกินได้หลายอย่างนะครับเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับก็ยังยังอยู่นะครับแต่มื้อนี้มีเมนูพิเศษครับพี่น้อง เมนูพิเศษคือ ไก่ใต้น้ำนะครับไก่นึ่งใต้น้ำนะครับ รสชาติแบบ บ่าว สิงห์บุรีรัมย์เฮ็ดเองนะครับกะสิพาพี่น้องมา มาซิมมากินไปนำกันนะครับกะสมุนไพรหลายๆครับพี่น้องอันนี้กะสิเน้นสมุนไพรเนาะสถานการณ์โควิดนะครับเฮากะใส่สมุนไพรหลายๆนะครับกะเดี๋ยว มา มาเริ่มกินเลยพี่น้อง นะครับ กะ เนาะพี่น้อง มากินนำกัน นะครับ เอาลุยลุยก่อนเลยเมนูไก่ใต้น้ำนะครับสมุนไพรหลายๆ อืมนะครับแซ่บหอมสมุนไพรพี่น้อง อืม กินแบบบ้านเฮาเนี่ยมันต้องเอาข้ามเขานี่นะครับเนี่ยจำเอาจำน้ำแล้ว อืม แซ่บครับพี่น้อง กะไปลองเฮ็ดได้ครับไก่ใต้น้ำเนาะครับเฮ็ดบ่ยากนะครับเป็นไก่บ้านนะครับแล้วก็ตำตำเครื่องพริกแกงใส่สมุนไพรใส่ข่าใส่ตะไคร้นะครับกะ ให้พี่น้องมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับมี หลายอย่างที่เป็นสมุนไพรนะครับ อืม ครับพี่น้อง มีหมูนำนะฮะ มีหมูนี่ลาบเหนียวนะครับลาบเหนียวมีผักนะครับมีผักเครื่องเคียง นะครับบักแขกตูมนะครับใบ ใบแขกฝรั่งนะครับแล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะ อืม อืม แซ่บครับพี่น้องเนี่ย ใบใบอีเลิศก็มีนะครับ คุยเอาเลยครับพี่น้อง แซ่บ อืม นะครับเนี่ยผักเกษตร นะครับผักเกษตรก็มี นะครับกินนะ แซ่บหลายพี่น้อง เนาะมันก็เป็นเมนูพื้นบ้านเฮาเนาะกับ สถานการณ์โควิดกับนี่แหละครับฝากความคิดฮอดไปหาอันพี่น้องเฮานะครับสุผู้ทุกคนนะครับให้ดูแลสุขภาพนะครับกับอาหารการกินกับพยายามกินอาหารที่มันปลอดสารพิษเนาะที่เฮาปลูกเองได้เฮ็ดเองได้นะครับคันมีปัญหาในเรื่องเกษตรก็ สอบถามมาได้นะครับก็เฮาก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องมื้อนี้นะครับก็ เอาเว้าไปกินไปเนาะ <laughs> พี่น้องก็คือสิหิวนำกันแล้วเนาะ อืม ฝากติดตามด้วยพี่น้อง ช่องบ่าว สิงห์บุรีรัมย์มาแล้วเด้อนะครับว่าสิเป็นช่องทางของ YouTube นะครับ เป็นช่องทางของอันเพจ Facebook นะครับก็ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อ สถานการณ์แบบนี้เนาะเฮาคือหากันเฮาก็ใส่สื่อเทคโนโลยีเบาหากันนะครับอ้าว ให้พี่น้องกินข้าวกันแซ่บๆครับพี่น้อง